คิดจะบวชแค่ สอง คืน แต่ตอนนี้บวชมาแล้ว สิบสาม พรรษา พระสิวะ แตรสังข์ หรือพระอ้อดนะคะ ทุกคนยังจำเขาได้กันใช่ไหมคะพระเอกนักร้องชื่อดังในยุค เก้าสิบ นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยพระอ้อดบอกว่าเขาตั้งใจแค่จะบวชแค่ สอง คืน เพราะว่าอยากจะเลิกเหล้านะคะ แต่พอเข้าไปแล้วนะคะ เจอความสงบด้านจิตใจนะคะ จาก สอง คืนก็เป็น ห้า คืน จาก ห้า คืนก็มาเป็นเดือนนึงนะคะ จนถึงตอนนี้ สิบสาม พรรษาไปแล้วค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ พระอ้อดนะคะ อายุ หกสิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ พระอ้อดนะคะจำวัดอยู่ที่วัดโคกพุทธา อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ ข้อมูลนี้จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ และพระอ้อดนะคะยังได้อธิบายเพิ่มเติมไปอีกนะคะ บอกว่าคนชอบมองว่าดารารุ่นเก่าตกอับ ก็เป็นเรื่องที่ถูกมองแบบนี้มานานแล้วนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่เราท่องได้เนี่ย แต่ไม่ลึกซึ้งนะคะ ที่ดาราตกอับเพราะตอนมีไม่เก็บตอนมีฟุ่มเฟือย พอได้มาบวชได้อ่านพระไตรปิฎกนะคะ และเอาเรื่องราวในอดีตของตัวเองนะคะ มาประมวลนะคะ มันทำให้เราเกิดธรรมะสังเวชกับชีวิต ทำให้เกิดความเบื่อโลกนะคะ จึงได้บวชมาถึงทุกวันนี้นะคะ คือ สิบสาม พรรษาแล้วค่ะ มีนามาเล่าก็ขออนุโมทนาสาธุกับพระอ้อดด้วยนะคะ